ไปยังเมืองนอกเอาหวยใต้ดินมาไว้บนดินตอนนั้นก็ต้องถูก ถ้า ตายแล้วทักษิณสมัยนั้นตายรักตายแล้วเป็นไง เป็นยังไง งานเนี่ย ไอ้ตัวพรรคอื่นมันคิดไม่ทัน พอมันเห็นว่าตกใจ เศรษฐกิจไทยนิ่งสงบ จบที่กู ยาเสพติด พนันออนไลน์ ชิบหายเพราะพวกมึง ถ้าพี่น้องว่าจริงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่ง ผมเป็นคนบ้ายอ ถ้าพี่น้องปรบไม้ปรบมือมันคือกันเพราะบรรยากาศไม่น่าปราศัยมันร้อนแต่ถึงจะร้อนยังไงแต่ใจเฉลิมก็รักพวกท่าน เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไพบูลย์นิติตะวันกับมึง แน่จริง ส่งประวิตร มาดวลกับผม ออกโทรทัศน์มาเลย ประวิตรเก่งอะไรมาสิมาสิไม่ใช่ ไอ้นู่นไอ้คนจูบไอ้นี่ไอ้คนจูบคนก็จูบแล้วก็จูบเองแบบผมเคยถูกจูบมาก่อนเขาก็จูบแบบสนิทสนิทไอ้นี่จูบหน่อยจูบหน่อยจูบป้อมหน่อยจูบป้อมหน่อย
นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเน้นมากในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะคะเมื่อกี้อย่างที่น้องตั้นได้พูดแล้วนะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเรื่องที่หนึ่งเราต้อง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะแล้วก็ขยายโอกาสให้มันทัดเทียมกันนะคะเราจะเจอว่าจ่ายเงิน 10,000 บาทเนี่ยให้กับคนที่อายุเกิน 16 ชอบไหมคะชอบขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ นะคะ ค่าแรงขั้นต่ำนะ600 บาทนี้ในปี 70 แต่ปีหน้าที่เป็นรัฐบาลนี้ให้พวกเราทำเราจะได้ทันโลกนะเราละล้าหลังมานานแล้วเราจะต้องก้าวสู่ยุคดิจิทัลให้เราทันสมัยไปทั่วโลกนะเราต้องพังงาดบนเวทีโลกทุกวันนี้เราเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่นะ GDP ก็แต่ละปีก็น้อยนะไม่ได้เพิ่มพรรคเพื่อไทยมา GDP จะเพิ่ม 5% ทุกปีนะคะไม่ต้องห่วง เรามีท่านชัยเศรษฐานะคะซึ่งเก่งในเรื่องของเศรษฐกิจมากนะคะท่านดูแลเป็นนักธุรกิจซึ่งมาดูแลในเรื่องด้านเศรษฐกิจทุกอย่างแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำนะคะให้ทุกคนมีสิทธิทัดเทียมกันท่านเกณฑ์ทหารนี่ไหนฮะน้องผู้ชายยกมือหน่อยนะยกมือหน่อยน้องผู้ชายคุณมีสิทธิ์เลือกนะว่าคุณจะเกณฑ์ทหารหรือคุณไม่เกณฑ์ทหารคุณมีสิทธิ์เลือกเพราะฉะนั้นสิทธิทัดเทียมกันในเรื่องสมรสนะคะสมรสทัดเทียมกันนะคนสุดท้ายท่านชัยเกษมนะคะท่านจะเก่งในเรื่องของกฎหมายนะคะเราต้องมี ผู้ที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายในพรรคของเราเนี่ยมีนโยบายทุกอย่างมีผู้ทำนโยบายนั้นหลากหลายทุกอาชีพนะและเก่งในทุกเรื่องพฤษภาคมนะคะเนี่ยกราบวิงวอนทีมงานของพรรคเพื่อไทยก็กราบวิงวอนโปรดให้ความเชื่อมั่นนะกับพรรคเพื่อไทยให้โอกาสพรรคเพื่อไทยได้กลับมาจัดตั้งรัฐบาลโดยการเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ค่ะ เราจำเป็นจะต้องแลนด์สไลด์เราจำเป็นจะต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรคเลือกบัตร2ใบนะใบแรกเนี่ยจะเป็นบัตรของผู้สมัครเลือกเขตนะคะเป็นเบอร์9ของคุณตั้นนะคะส่วนบัตรใบที่2เนี่ยบัตรใบแรกต้องระวังนะคะไม่มีชื่อคนและไม่มีชื่อพรรคเขาเรียกว่าบัตรโหลเพราะฉะนั้นต้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยระมัดระวังดูเปิดมาเขตบางแคนะเปิดมาเลือกเบอร์9ดร.ตั้นส่วนบัตรอีกใบหนึ่งจะเป็นบัตรเลือกพรรคอันนั้นจะมีโลโก้ของพรรคท่านเห็นโลโก้พรรคเพื่อไทยท่านก็กาเลยก็คือหมายเลข29นะคะยันอยากจะทำความเข้าใจเรื่องบัตร2ใบให้ท่านได้เข้าใจไว้เข้าคูหาไปเข้าคูหาไปกาบัตร2ใบเที่ยวนี้เป็นโอกาสด้วยมือของท่านเองนะคะที่ท่านจะพลิกฟื้นประเทศนี้
ได้ทำแต่นโยบายเรียกว่าเอื้อให้กับเจ้าสัวทั้งหลาย ที่ผมพูดนี้ ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทางนิตยสาร Forbes ซึ่งเป็นนิตยสารที่มีชื่อเสียงของประเทศสหรัฐอเมริกา เขาได้ทำผลสำรวจ ของเศรษฐีระดับโลก ปรากฏว่า เศรษฐีจากประเทศไทย ติดลำดับไป 28 คนครับ ในขณะที่คนจนบ้านเรานะครับ จาก 16.5 ล้านคนที่ได้รับบัตรพลังประชารัฐเพิ่มเป็น 20 ล้านคน เห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเราเอา เงินของประชาชน 28 คนนี้ครับ ไปทำงาน รายได้ปีละแสน ต้องทำอยู่ 2 ล้านล้านปีครับ ถึงจะเทียบเท่ากับ รายได้ของเศรษฐีเมืองไทยที่ 28 คนนี้ ความเหลื่อมล้ำแบบนี้นะครับ แสดงว่ารัฐบาลไม่ได้เห็นหัวคนจนครับ ไม่ได้เห็นหัว
เอาเบอร์ 9หน่อยขอเสียงเบอร์ 9หน่อยนะ